ดีครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ Gunter กันอีกแล้ว วันนี้ผมก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า ไลน์เพล นะครับ เอาละวันนี้เราก็อยู่กับคุณพีชคุงกับห้องของเขานะครับ มา นี่ก็คือห้องของเขาเองคุณพีชคุงนี่รอเราผมที่รอนะ ไอพีชนี่ตัดไปเลยครับ มา แม่มันกริฟฟินหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่กริฟฟินมันเครื่องสิงโตสิ เตียงยำโพมึงเหลือ3เตียง มา แม่ เอา มาส่งเฮียอะไรมาให้กูเนี่ย ต้องโต้กับมันเลย เราต้องโต้ แล้วเราจะมาทำอะไรกันดีในรูมของเขา มามีอะไรให้ทำบ้างล่ะรูมของเขานี่ก็คือบ้านเขา แล้วก็ต้องทำอะไรสักอย่างที่รูมของเขานะครับ แม่ ผมนี่นั่งหลับบนพื้นเขานี่นอนบนเตียงก็บ้านเขานี่ไม่ได้บ้านผม นอนนี่ เมาค้าง ที่จริงเล่นมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วเนี่ย กูรู้มีเตียงกูเห็นกูมีตา แม่ เอาละครับ แม่ ถ้าภาพกับเสียงไม่ตรงกันก็ขออภัยด้วย นะ ลืม แป๊บหนึ่งนะ เอา โฮม เข้ามาเราจะเปิดรูมกันเอ้ยเราต้องรับของก่อน พอดีเพิ่งโหลดมา ที่จริงเล่นตั้งนานแล้วแต่ว่าลบไปขี้เกียจเล่น แต่ บังเอิญมันไอ้คุณแขกรับชวนให้มาเล่น <laughs> กูเลยเล่นนะเนี่ยนี่กูเห็นใจแล้ว ที่จริงกูว่ากูจะอัดไมค์ผมว่าผมจะอัดไมค์ครับนะ ส่งหัวใจให้กู เพื่อน พอดี อิโมโตยูมารุ ออกไปรับสิครับ รอปัดรออะไรวะนึกไม่ออก ช่างเถอะมา นี่คือบ้านผม อาจจะหลุดไปนิดนึง มีหมาเฮียนี่หนึ่งตัว แม่ นั่งบ้านกูสบายใจเลยนะมึง กูนั่งดูทีวีแล้วกัน เอาละครับ แป๊บหนึ่งนะผมขอเวลาขอถามอะไรมันก่อน พอดีผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรต่อเลยถามมันก่อน จบเลยไหม กดผิดชี้หายแล้วเข้าบ้าน กูมาทำเหี้ยอะไรตรงนี้ เฮ้ยไปยังกูจะนอน ไอ้เหี้ย สถานะโง่ขึ้นแล้ว โอเค แค่นี้แหละ โอเคนึกไม่ออกเลยว่ากูจะทำอะไรต่อ ขี่หมาโง่ๆหนึ่งตัว กินข้าว มั่นใจนะว่าข้าว น้ำตาล ขี้หรือเปล่า ช่างใครกำลังดูถ้าไอ้ที่ผมพูดเมื่อกี้นี่ใครดูเลยกินข้าวขออภัยด้วยละกันนะ แฮ่ เว็บ ไปตายที่นอนขึ้นตัวเหยกรวกเลย แล้วมึงถามมันกันนะ กูมั่วอีกแล้ว ไอ้ชิบหายแล้วแบตกูจะหมดแล้ว เมื่อกี้กูจำได้เพิ่ง60กว่า แป๊บนึงนะบอกก่อน แบต เหลือ15จริงครับเมื่อกี้ถ้าคุณเห็นตอนเริ่ม ถ้าคุณเห็นตอนเริ่มคุณจะรู้แบตแม่งยัง60กว่าไงเหลือ15กูจำได้แบตเครื่องกูไม่เสื่อมงั้นก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันเยอะๆด้วยนะ